เจ็ดสิบนี่ถ้าถ้าเทียบกับกับคนนะครับ
อันนี้มาถ่ายรายการนะครับทุกคน
อายุขัยช้างคนเท่ากันเลย อายุ
นี่นะฮะพิธีกรของเรานะครับ
ก็เท่ากัน มีเมนเท่ากัน แต่ตั้งท้องนานกว่าตั้งท้องที่สอง
อันอันนี้มีมีลูกมาแล้วกี่เชือกอะครับ
มีลูกเชือกเดียวแต่มีหลานสามหลานอยู่ในโชว์ด้วย
อ๋อ
หลานตัวเล็กกำลังปั้น
เราก็จะรอนะฮะ รอคิว
ยาวแบบนี้เนาะเป็นช้างแมมมอส
เขาก็มีโบมีเครื่องประดับ เป็นไฮไลท์ของเขาเลยไฮไลท์ของเขา
ใช่
อาหารเม็ดนี่คือเป็นเป็นเป็นอาหารยังไงอะครับมันเป็น
อ่าคล้ายๆแบบ อาหาร เหมือนหมูนมอะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีวิตามินด้วย
ครับอายินนะ ครับ หยิบครับ จริงพออยู่เชียงใหม่อ่ะจะเรียกยายไม่ได้สิต้องเป็นอุ้ยอุ้ย อุ้ยมาคนแก่ ถ้าทางใส่ดี ของยายบุญมานี่ก็จะจะไม่ไปโชว์อะไรแล้วก็คือจะอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า อีกอย่างก็อายุเยอะแล้วครับก็
อ๋อ
คือปลดเกษียณแบบไม่ได้ทำอะไรแล้ว
ครับเกษียณมาสิบปีละเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่อายุเจ็ดสิบแล้ว
ใช่
แบบนี้พอสงกรานต์อ่ะก็ต้องมารดน้ำดำหัว ตามประเพณีคนเหนือ
ของพวงมาลัยอะไรว่าไป
เอาน้ำส้มปล่อย แต่จริงๆที่ปางช้างแม่แตงก็จะมีช้างอีกเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีประมาณทั้งหมดกี่เชือกอะฮะ
ก็ประมาณหกสิบกว่าเชือก
อ๋อ แต่จริงๆกิจกรรมมันก็จะมีแบบเยอะมากใช่ไหมฮะถ้าหากว่ามาเที่ยวกันที่นี่
ก็ อย่างแรกก็จะมี มาชมคุณยายบุญมาแล้วก็ชมการแสดงหรือว่านั่งช้าง
ครับ
มีแล้วก็นั่งเกวียนนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
มีหลาย
งั้นเดี๋ยวเราไปตามจุดต่างๆดีกว่านะครับนอกจากที่จะได้เจอกับยายบุญมาแล้วเดี๋ยวเราไปขี่ช้างเล่นกัน
มด มด
แม่
ก็จะใช้
นี่อ่ะบอล
บนคุณยายบน
บอล
คุณยายบน
คุณยายบอล
อ่าบนแล้วก็ ยื่นตรงปากได้นะครับเขาก็จะอ้าปาก
อ๋ออ่าบอล บนแล้วยื่นตรงปากโอ้ย
บนอ่า
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่บอลบอลบอล
บน บน
เอาไหม บอลบอล เอ้ยหลุด
สู้ไหมคุณยาย
갑자기 내게 나타나 준 너
แต่นี่กินไม่ได้ใช่ไหมครับ อ้าวเหรออ๋อ
난 아무 말 도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고 백 하려 고 타이 밍 만 보는 나 그 런 나 를 넌 보며
ขึ้นช้างแล้วก็นั่งบนหลังช้างนะฮะ ก็จะช้างก็จะพาเรา เดินชมธรรมชาติลุยน้ำลุยเขา
왜 그 러 냐 고 묻 는
อ๋อ
ครับ
ก็ไปตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
เข้าไป
เข้าไปเลยครับ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
ขอ ขอแก้ครับ
ช้างลักษณะที่แบบช้างหนุ่มแล้วก็แข็งแรงอายุปานกลางนะฮะ แต่ก็ฝึกมาเรียบร้อย
ครับ
ก็คือเป็นช้างแสนรู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม อายุปานกลางนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณ
ประกัน
ยี่สิบถึงสามสิบครับประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
ระยะทางที่เขาที่ที่จะพาเราเราไปเนี่ยครับไกลไหมฮะ
อ่าประมาณสามสิบนาที
อ๋อ คือนักท่องเที่ยวนั่งนี่สามารถต้องนั่งได้กี่คนจำกัดจำนวนป่ะครับ
อ่าจำกัดฮะ
물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy.
ถ้าเป็นช้างเด็กนี่ไม่ได้นะมุดเลยนะ
Crazy.
ถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวกดไว้แล้วไหลอยู่
I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy.
ใครนะ อ๋อเหมือนกันครับ ไม่มีเป็นน้องข้างนอก เป็นฟรีแลนซ์
อีกลูกนะครับหนึ่งสอง สาม โอเคครับโอ้ <laughs> ข้ามไปอีกฝั่งแล้วนะครับสงสารคนเก็บนะครับ หนึ่งสอง โอ้โห เอาเบาๆพลาดไปนิดนึงนะครับพายมงคล หนึ่งสอง สาม ยัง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 ไม่ ครับตอนนี้ครับควานรอดกำลังถ่ายรายการนะครับ
ตั้งเป็นผมเด้อ กองสามสองสาม เลี้ยวซ้ายนะครับ
พูนพูนนะพูนพูน เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ กล้องสามตัวนะครับ เซเลบจริงๆงานนี้นะครับ ตอนนี้กำลังนั่งช้างเออนั่งเกวียนนะครับ ขึ้นไปบนฮักช้าง นะครับ นี่ครับที่นี่ครับ ปางช้างแม่แตงนะครับ มี กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ขบวนวัวล้อนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงฮักช้างแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปตรงไหน เราก็
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
คงติดนะครับ
คือระหว่างที่เรามาบันทึกเทปแบบน้ำกำลัง ไหลค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกัน แต่จริงๆน้ำก็จะตรงนี้ก็จะแบบไหลแบบนี้ตลอดทั้งปีไหมฮะ
ตลอดทั้งปีแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะฮะมันก็น้ำก็จะ
ครับ
สีกาแฟ โอเคนะครับให้บรรยากาศ
ครับ อันนี้เป็น
ขออนุญาตเสิร์ฟ welcome drink นะคะ
Welcome
Welcome drink นะครับผม
อันนี้จะเป็นน้ำอัญชันมะนาวนะคะ
อ่า
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็ทานกับกล้วยน้ำว้าบวกกับน้ำผึ้งนะครับ
ครับ แล้วก็กินกับอันนี้ด้วย
ตกแต่งสวยงามมากครับ
สุดยอด
เข้ากับบรรยากาศ
เข้ากับบรรยากาศคือพอนักท่องเที่ยวมาเขาก็จะมี welcome drink แบบนี้ให้ใช่ไหมครับ นี่ สวยเนาะอ่ะ ชิมก่อนชน เดี๋ยวครับ สดชื่นมาก อ๋อเป็นกล้วยที่ ราดด้วยน้ำผึ้งใช่ไหมครับ กินได้กันนะครับ คือกล้วยหวานธรรมชาติอยู่แล้วอะแล้วพอราดน้ำผึ้ง อืม ครับ นี่เป็นวุ้นส้มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปทำกิจกรรมกับช้างต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นยินเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ
โอเค
เพื่อเป็นควานช้าง
ครับ
ไปเลยไปเลย
ลืมไป ไปฮะ
มาถ่ายตอนรับชุดก็ได้ฮะ
insert insert รับชุด
เนี่ย
เออ record
มาเลยครับ
สามสองเดินครับ
แล้วเดี๋ยวก็มารับชุดตรงนี้นะครับ
อ๋อครับ อันนี้ของใครของใช้ไหนฮะ เอ็กซ์ แอล อ่ะ เอ็กซ์ แอล ของพี่เอกดีกว่า
L เหมือนกันขอบคุณ
L เหมือนกันเดี๋ยวเราไปเป็นควานช้างกัน
ได้ตัน
เอาทางนี้เลยเอาช้อนนี้เลย แต่ที่ซูมมันได้แล้ว เอาเลยเอาจากเอาเอาจากนี้เดินมาดีกว่า
พร้อมครับ tape record
สามสองหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ว่าแล้ว
เดี๋ยวล็อก
อะไรเอ่ย
ปินโต
ปิ่นโต อ๋อนี่คือพอได้ welcome drink เสร็จแล้วแล้วเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นควานช้างเสร็จแล้วก็เสิร์ฟอาหารแบบปิ่นโตอย่างเงี้ยเหรอครับ
แล้วข้างในนี้มีอะไรบ้างครับผม
สุดยอด เออคือแปลกดีเหมือนกันเนาะเราไม่เคยเห็นมาก่อน
มาเป็นปิ่นโต
มาเป็นปิ่นโตอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ที่เคยเจอคนกรุงเทพ
ครับ
แกะปิ่นโตไม่เป็น
อ่าฮะ
เด็กวัยรุ่นนี่แหละ
น้องก็แกะไม่เป็นเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยเห็นไหมคุณผู้ชม อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบง่ายสำหรับเรานะเรื่องของการแกะปิ่นโตอ่ะเออเขาก็เลยโพสต์ลงเฟซคนนั้นเนี่ยนะโพสต์ลงเฟซว่าทำยังไงดีโรงแรมเขาเสิร์ฟปิ่นโตมาแบบนี้แล้วทำยังไง เพื่อนเขาก็เลยมาเม้นต่อไปว่าให้ยกปิ่นโตขึ้นเหนือศีรษะแล้วเดินวนโต๊ะสามรอบแล้วก็โยนปิ่นโตทิ้ง <laughs> อ่ามาดูวิธีการแกะปิ่นโตนะครับสำหรับเด็กๆทั้งหลายจะยินด้วยนะครับ อย่างแรกมาก็ผลักแบบนี้ขึ้นมาก่อน มันก็จะหลุดอย่างนี้เองเลยแหละเนี่ยมีฝาแบบนี้โอ้อันนี้อะไรฮะ
อันนี้ก็จะเป็น
ข้าวซอย
ข้าวซอย
ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยน่องไก่
ชั้นแรก
ชั้นแรก ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เป็นเส้นข้าวซอยนะครับ แล้วก็
ถัดมา
ปอเปี๊ยะ
เปี๊ยะนะครับ และชั้นสุดท้ายก็คือ
ผลไม้ อายินถ้าสมมุติว่าแกะเสร็จแล้วยินประกอบได้ปะ
ไม่ได้
จริงเหรอ
เอาออกได้อย่างเดียวตอนนี้
ก็คือนักท่องเที่ยวมาก็จะเสิร์ฟกันแบบนี้ เยี่ยมยอดจริงๆงั้นเราก็รับประทานเลยนะครับอ่ายินดูครับ ข้าวซอยไก่ข้าวซอยไก่แบบคือกลิ่น หอมหอมเครื่องเทศที่มันเป็นข้าวซอยดั้งเดิมนะครับแล้วดูน้ำแบบ มันต้องเข้มข้นแน่ๆเลยอ่ะ
เอ
บน สามสองหนึ่ง บนบนยืนยืนกับคนนู้นหน่อย บนบนบนอาปาก
ของเราทั้งหมดจะเป็นช้างพังหมดเลยนะครับสามเชือกที่อยู่กับเราวันนี้เชือกแรกอะครับชื่อพังกำไลเงิน พยายามอยากให้เขารวมกัน
เฮ้ย อันอันนี้จะให้ตัวไหน
ไหนยาได้นะ เอานี่เลยกัน
แล้ว
ได้ ตั้งเสียง
บนบนบน อ๋ออันนี้ถึงเส้นกันเลยอ่ะ เก็บไว้นี่ว่าทำได้เหรอ
เดี๋ยวนั้นยัง ยืนมาตัวนี้ก็ได้เนี่ย ยืนมาตรงนี้ก็ได้ โอ้มีฟองแต่เฮ้ย
นี่นะครับ อันนี้คือพิธีกรของเรานะครับ โอ้ ขัดถูเลยถูเลย อืม
ของเอกได้ไหม
ยอดเลยนะครับ
เอกอะ เอกเอกอะ
โอ้
ยินเบาไป
ใช้ไอ้ตัว
เป็น
สองหนึ่ง
อันนี้เป็นกิจกรรมอาบน้ำช้างนะคุณผู้ชมที่แบบว่าเรารู้สึกดีมากโชคดีมากจริงๆสำหรับการได้มาอาบน้ำช้างแบบนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับสุดยอดมาก
ใครที่อยากจะมาสนุกกับเรานะครับ ก็อย่าลืมครับสำหรับปางช้างแม่แตงนะครับ ห่างจากเชียงใหม่ขับรถแป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่แล้วครับ
ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ได้กิจกรรมตลอดทั้งวันกับเราแบบนี้
ครับผมรวมถึงนี่เลยอาบน้ำช้างนะฮะฟินสุดๆครับพี่เอก
ครับ ฟินมาก
ครั้งแรก
คือ รายการของเราแต่ละ อี พี นี่คือ เพิ่มความสนุกอยู่ตลอดเวลา วันนี้ต้องขอบคุณนะครับสำหรับผู้ร่วมทริปของเรานะครับ ก็มีทั้งพี่รอดมีทั้งคุณเติ้ลนะครับ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำในวันนี้นะครับ ปางช้างแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ชมรายการเราย้อนหลังได้ด้วยนะครับ
ผมทาง YouTube Channel นะครับ เช็คอินถิ่นเหนือนะครับ
วันนี้เราลาไปพร้อมกับช้างอันนี้พังอะไรนะฮะชื่ออะไรนะครับ
ทางกำ ทางกำไรเงินกับทางสิริพรครับ
กำไรเงินกับ
สิริพร
สิริพรนะครับ
สิริพรลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
เจอกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ถ่ายรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ช้างเขามันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
จบรายการแล้วนะครับทุกคน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปนะครับทุกคน